สบายดีพี่น้องป้องป่ายมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ มีอย่างก็พันป่า ข้าวปุ้นแล้วก็อย่างก็ อบซีนแซ่บๆเด้อ มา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 กินนำกัน มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ครั้งแรกนี่นี่ถ่าย ถ่ายวิดีโอกินข้าว
จะกินคำเยอะ
กินคำใหญ่ก็จะเป็นว่าเห็นอาหารเนาะ ปลาตัวบักใหญ่น้องซื้อมา เด้อันนี้นะ อบ อบซีนอันนี้นะ ให้กิน ป้าใส่ใบเฟิร์นได้บ่กินหวะ
ลุกขึ้นกินดีๆไอ้เฟิร์นเย็นน้ำให้พ่อกินเนี่ย
ใบเฟิร์นบ่กินหวะมา
นี่ก็ได้ น้ำพ่อกินเนี่ย
อืมแซ่บ
น้ำพ่อกินเนี่ย
แซ่บเนาะทำง่ายๆรสได้นะ
ครับตอนนี้
เอาบ่วงมาสุด
นี่หลายไหมเต็ม มันฝ่ายกินเต็ม
กินแล้วจะหมด เมาแท้เมามาเมื่อวานนี้
อันนี้คือเสียใส่
ใส่แล้วก็อบจังสิเนาะ บ่ฮู้จักอบ
ไม่ใช่ข้าวเบื่อ
ใส่ข้าวเบื่อสมองอันนั้น
อบจะไปได้ก็เบื่อ
ไม่ใช่ปะ
ใส่ข้าวเบื่อก็เป็นอันนั้นแหละเนาะ
อ๋อ
เป็นอ้อแหละเนาะ
นี่เราหลังฟ้าใส่
มันบ่เปื่อย
อ๋อเบื่อ
อืมอืม
อะ อิ่มแล้วไปเล่นโทรศัพท์ต่อ ไป
โตใส่นี่ป่ะ
สองเซนไป
สองแสนปลายมั้ยนะ
แสนหก
แสนหกอ้าแพงขนาดนั้น
แพงครับบอก
จักแหละ แสนหกมันเป็นเงินบาทเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยเออสามร้อยกับโบแพงกันได้ มีเครื่องมีอย่างพร้อมเนาะ มันบ่เปื่อยเพื่อนบ่แซ่บ
ฟ้าบ่แดด
อืม
ฟ้าบ่แดด
ไปขายเครื่องใส่
หน้าวัด
งานวัดเหรอ
อืม
วัดเด็ก
แดด
เอาตอนแดงนี่หว่า มีงานอหย่างคะ
เราคางมาน่ะ
ขายน้ำอ้อยนะ
เออ
ขายน้ำอ้อย
นึกว่านะ นึกว่าไปงานวัดหมองอื่น
ว่าไว้ครับ
แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียว ว่านี่เมาขนาด พักกันเลิกจากโมงวัน
อืม
เอ้ยไปนอนก่อนจ้ะ
ไม่คืนเฟิร์น
เจ้าเกินเด้อพระท่านป้าตั้มไปหอมแก้มเด้อ พยานบอกป้าตั้มไปหอมแก้มได้
เด็กออกเลย
หืม
ตามแดด ย่านค่อย
อะไรก็บ่
มันปลาบนแล้ว
แดดมื้อนี้สามสิบหกสามสิบเจ็ด
น้ำอ้อยกับบ่เคยได้ขายมันบ่ อันฮ้อนๆนั่นได้ขายดี
คนยังไม่เห็นขายอ้อยบ่มีเบิ่งค่อยเบิ่ง
บ่แม่นเขายังอันนั้นอยู่ดิ
อันนี้บ่ส่งเนาะ
มันบ่ขาย
โอ้พี่จะห้อยโหมาเห็น ทางอ้อย
เห็นเขายังมาซื้ออย่างนี้พอ อ้อย ซื้อเป็นแบบ
นะฮะ
ถ้าผู้ใดมาซื้อ
ไม่นี่หรอ
มาซื้อนี่แหละเอารถฮุนไดมาใส่เอา เมื่อบุญกันปีใหม่คุณเจ้าไปวัด
ว่าพวกตัดมันเขาบ่ตัดเลย พาเมา
อืม
เอาลูก อันนี้บ่กินแล้วไปทอกใส่ ไม่กินดิ กินปะ
อืมอืม
กินอยู่มันยังบ่เปื่อยคักเทื่อ
ต้องเอามาเปื่อย
ต้มบ้าคนดดละ
น้องกินเจียวนี่ เจียวอันเขาใส่
มันหวานเหรอ
กันบูด
อันนั้นเจียวอย่างไร
กันบูดกันบูด
อันนี้เจียวอย่างไร
อืมเจ้าพันฟ้า
แล้วขั้นป่า
แล้วอันนี้ดิค่ะ
แล้วเขาเอ็ดเอา
เจียวเขาเฮ็ดเอา
อ่า
อืมกันบูด
เขาใส่สารกันบูด
ใส่สาร ใส่สารแล้วเนาะแซ่บก่อน
อืม
เจียวอันน้ำกระตุกข้างหลัง มันก็แซ่บหวานนัวอยู่เนาะ อันนี้เฮ็ดเองสมอง คือเฮ็ดไวแท้
เขาเฮ็ดขายเลย
เออ มาน้ำมันนี้ก็มาน้ำผักเนาะ มาน้ำผักมา
ห้าสิบพันนะครับนะครับ
หึ
ห้าสิบพันเลยแม่เรา
นี่นะ
เออ ก็
น้าป่าเลย
เออ ปาน แสนเอส
อืม เขาแจ้งสิบพัน
ปานปกติแสนเช้า เขาถามเอาอันเป็นตูเลย
อืม
ตูไม่ มีแปดสิบแสนหนึ่ง แสนเช้า
เขาขายเป็นชุดเนาะ
ตัวง่ายสุดเลย
อืม
อืมตัวง่ายแม่น
ตัวบักง่าย มันโลป่ายสองโลค่ะ
โลไป
มันนี้อยากอยากไปเล่นสวนกับป้าใส่ หาอีแม่อยู่สวน ป้าใส่ไปเล่นสวนแล้วมันนี้ ไปสวนก็สิไปหวะ หาไปกู้สวนว่ะ หืม ไม่สนใจเลย <laughs> อืมแซ่บคนหยอง กินโลดจะเป็นยัง ครั้งแรกไทย กินสไตล์บ้านเขาเนี่ย อืม ครับ ตา
เออ
ตาป๋า เอ้ย ยกโป้เลยเนาะ ยกโป้ให้ป้าเด้ ยกโป้ให้ป้าหน่อย อืม
ฮะ
เด้อ มากินตาแล้วสิเนาะ เอ้ย
ที่อย่างน้อยนี่ จุกเอาตายกันเลย
แม่นว่ะ
เออ
ตาป่ามันละมันเนาะ
ไปเอา
คือบ่กินแข็งวะ กินตัววะ มันแข็งอยู่เนาะ
กินได้
อืม เข้าคำง่ายๆรส ปุ้น อิ่มแล้ว
เพื่อนมาตั้งเลยอ่ะ
โอเคพี่น้อง อิ่มแล้วแซ่บ ปิ้งป่า หันป่า แซ่บหลาย โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่เด้อคุณนะเคียวกระแตก บ๊ายบาย
กินให้กิน
ยังยังอาย บ๊ายบาย